สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ Leg Press ที่เป็นแบบ PinLoad นั่นเองครับต้องบอกก่อนว่าอุปกรณ์ตัวนี้ครับผมนะเป็นมิตรกับทั้งมือใหม่ มือกลาง แล้วก็มือ Advanced มาก ๆ เลยนั่นเองครับอุปกรณ์ใช้ง่ายมากครับผมนะเพียงแค่เราดู 1 ฟังก์ชันหลักๆนะครับนั่นก็คือตัวของเบาะตรงนี้นั่นเองครับผมการปรับเบาะจะทำให้คุณสามารถฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพตามความยาวของต้นขาหรือว่าความสูงของแต่ละคนนั่นเองครับวิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยเพียงแค่คุณกดไปที่ pin ตัวนี้นะครับผมกดปุ๊บเราสามารถขยับตัวของเบาะให้ลึกเข้ามานะครับหรือถอยมาได้นะครับผมตามความยาวของขาของเราครับวิธีการครับที่เราจะเช็คว่ามันความยาวมันเหมาะสมไหมคือเราจะทำการเช็คใช่ไหมครับโดยการดันตัวของเบาะเข้ามาให้ลึกหน่อยหนึ่งนะครับผมเสร็จแล้วให้เราเข้าไปนั่งที่ตัวของอุปกรณ์ครับ ทีนี้ ให้เราวางเท้านะครับความกว้างของเท้าประมาณหัวไหล่เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยนะครับผมเสร็จแล้วเปิดเข่าออกอย่าหนีบเข่านะเปิดเข่าออกนะครับผมแล้วดันออกแล้วลองดันออกไปโดยการใช้น้ำหนักเพียงแค่เบาๆก่อนนะครับผมดันออกไปปุ๊บ นะครับ ถ้าคุณผ่อนลงมาปุ๊บแล้วคุณวางเหล็กแบบนี้ได้นะครับแปลว่านี่คือระยะที่แอบจะยาวเกินไปดังนั้นให้คุณปรับตัวของเบาะเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ อีก1เลเวลปุ๊บกด pin ขยับเข้ามาปุ๊บล็อกนะครับ และลองนั่งใหม่ จะเป็นแบบนี้นะครับผมวางเท้าใหม่นะครับ ประเด็นสำคัญคือต้นขาของเราจำเป็นจะต้องมาเจอกับอกเราเสมอนะครับผมเสร็จแล้วเราดันออกไปฟึบเช็คระยะก่อนนะครับประเด็นสำคัญของการดันคือเราจะไม่ดันแล้วล็อกเอาท์คือทำให้เราจะไม่ทำขาตึงนะครับผมเราจะงอเข่าไว้เล็กน้อยนะครับทำให้เป็นนิสัยเนาะนะครับเสร็จแล้วเราผ่อนลงมาต้นขาเจออกถ้าต้นขามาเจออกแล้วตัวของ pin นะครับมันไม่แตะกับตัวของ pin อีกตัวหนึ่งที่อยู่ตรงข้างๆของผมเนี่ยนะครับผมอันนั้นคือระยะที่สวยงามสำหรับคุณนะครับวิธีการคือเราจะจับใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราจะผลักตัวของตัวถีบออกไปนะครับผมแบบปึ๊บนะครับ ผ่อนหายใจเข้านะครับผม ดันหายใจออก นะครับผ่อนหายใจเข้า และดันหายใจออก อันนี้คือเป็นการ warm up แล้วก็เช็ค movement ของการเคลื่อนไหวของคุณว่าคุณทำได้ถูกต้องไหมห้ามหนีบเข่านะครับผมห้ามหนีบเข่าห้ามบิดปลายเท้าเข้านะครับผมจะทำให้คุณปวดเข่าได้ดังนั้นคือความกว้างของเท้าเท่าหัวไหล่เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยเปิดแนวของเข่าออกอย่าหนีบเข่านะครับผมเสร็จแล้วออกแรงดันจากต้นขาของคุณดันออกไปปึ้มนะครับท่านี้จะทำให้คุณฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าตัวของก้นแล้วก็ hamstring ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผมนะครับผ่อนลงมาหายใจเข้าแล้วเราไป ปึ้มหายใจออกแบบนี้เนาะนะครับเมื่อคุณคุ้นเคยกับ movement แล้วให้คุณลองปรับน้ำหนักที่มีความเหมาะสมดูนะผมคือขยับน้ำหนักขึ้นมาโดยการเสียบ pin ใหม่เป็นไงง่ายไหมนะครับ ให้วางเท้าใหม่นะครับผมเสร็จแล้วออกแรงฝึกอึ๊บ น้ำหนักจะมีความ challenge เพิ่มมากขึ้นครับผมนะครับผ่อนลงหายใจเข้านะครับและดันออกไปหายใจออก ผ่อนหายใจเข้านะครับและดันหายใจออก ข้อควรระวังคือเมื่อน้ำหนักมันเยอะแล้วอย่า lock out คือขาตึงนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดคุณมีนิสัยในการ lock out คือการทำขาตึงแบบนี้นะครับถ้าคุณฝึกแบบน้ำหนัก100หรือ120กิโลนะครับผมคุณจะเจอว่าแรงต้านทั้งหมดมันจะถูกบดเข้าที่ข้อต่อของข้อเข่าของคุณอันนี้คือไม่ safe นะครับดังนั้นออกแรงดันออกไปฟึบ และงอเข่าเล็กน้อยเพื่อให้ตัวของแรงต้านเนี่ยมาอยู่ที่ต้นขาของคุณนั่นเองครับผมนะครับผ่อนลง2วินาทีดันออกไป นะครับผ่อนลง2วินาทีครับผมและดันออกไป1-2วินาที ตึม อย่างมั่นคงและสวยงามครับผมคุมฟอร์มไว้ให้ดีนะครับเปิดเข่าไว้นะครับอย่าหนีบเข่าเนาะ โอเคนะครับ จำนวนครั้งที่ใช้นะผมคือ 12-15 ครั้งครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ 90-120 วินาทีและกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน 3-5 เซตครับจะเป็นการฝึกท่า Leg Press แบบ PinLoad ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่ทำให้คุณมีต้นขาที่สวยงามมีความกระชับและสามารถเบิร์นไขมันได้เยอะด้วยเช่นกันครับผม